เอาละครับ สวัสดีครับทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Knock Tunnel Studio นะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะฮะ โดยวันนี้นะครับผมจะมาใช้ตัวตัวหนึ่งที่ผมโคตรรำคาญมันเลย ก็คือ Perospero นะฮะ คือไหนๆผมก็รำคาญมันแล้วไง ผมก็ขอลองใช้มันดูหน่อย เฮ้ย ปรากฏว่าแม่งเทพว่ะ เออ ผมเอา Perospero นะครับ ควบคู่กับราชาโจรสลัด หรือว่า goldroger นะครับ ในการเล่นทั้งหมดเลยในคลิปนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูกันครับว่าตัวละครนะฮะของผมกับ sup ของผมมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยตัว main ที่ผมจะใช้นะครับก็คือ Perospero นะครับ ส่วน sup นะฮะผมก็พยายามจะใช้สีเขียวให้มันหมดนั่นแหละ แต่ว่าผมก็ยังอยากได้ลูฟี่ไง คือสุดท้ายแล้วนะฮะที่ผมได้มาก็คือ Attacker กับพารามิเซีย แล้วก็กัปตันของผมเต็มนะครับผม ทีนี้นะครับก็ลองมาดู Perospero ของผมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเลเวลก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็จะยังมี trait บาง trait ที่ยังใช้ไม่ได้อยู่ เหรียญที่ใช้ก็จะเป็นโบอาสองตัวนะฮะ เหรียญสี สอง อันเลยสวยไหมล่ะอา tag ครบเลย เหรียญแรกนะครับตีคู่ต่อสู้ในธงของเขาความแรงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเหรียญที่ สอง นะครับ ถ้าเรามีธงมากกว่า cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ โดยเหรียญโบอานะฮะผมก็ต้องบอกตรงเลยนะครับ ว่าถ้าคุณเป็นสาย Attack อ่ะมันคือสิ่งที่คุณต้อง must have อ่ะคือต้องมีอ่ะมามาดูโกโรเจอร์กันต่อดีกว่าครับโกโรเจอร์ของผมเลเวลร้อยละเหรียญของผมก็คือจะเป็นเหรียญลูฟี่สามอันนะฮะส่วนเรื่องของ tag นะครับอันสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายคือมันจะทำให้ tag ด้านบนสุดนะฮะมันไม่ครบ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมมาเหรียญแรกนะครับก็พูดง่ายๆอยู่ในธงเขาตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับต่อมาก็เมื่อเพื่อนของเราไม่ได้อยู่ในธงเดียวกับเราก็เพิ่มความแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะเหรียญสุดท้ายนะครับก็ถ้ามีธงน้อยกว่าเออ skill หนึ่งเราจะรีเร็วขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์มันก็ไป compensate กับไอสิ่งที่มันขาดไปใน tag เมื่อกี้ได้นะครับถ้าจะขยายความก็คือว่าเดิมๆอ่ะนะถ้าเกิดสมมติว่า tag คุณครบอ่ะ skill หนึ่งคุณรีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสมมติอันเมื่อกี้สถานะปกติคุณรีเร็วขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าธงน้อยกว่าคุณจะกลายเป็น สิบสี่บวกสิบสาม กลายเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับทีนี้นะครับผมก็ขอย้อนกลับมาดูกันว่าเลเวลไม่ถึง แปดสิบ ผมจะไม่ได้อะไรบ้าง ก็คือว่าเมื่อคู่ต่อสู้ติดสถานะ candy ของเราไปฮะ damage ของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้น และเรายังไม่ฟื้นฟูเลือดของเราด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเราจะไม่มีสถานะกันตายครับ ส่วน trait ทั่วไปนะครับถ้าเราโจมตีคู่ต่อสู้ครั้งที่ สาม โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะติดสถานะ candy ครับไม่พอครับถ้าเราติด stun อยู่แล้วเขามาตีเราเขาจะโดนแช่แข็งด้วย candy ของเราไป สาม วินาทีครับอีกอันหนึ่งคือเราจะตีเผ่ามิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน trait หนึ่งนะครับถ้าเลือดเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะโดนตีเบาลงนะฮะแล้วถ้าเราแช่คู่ต่อสู้ได้ skill หนึ่งเราจะรีเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลือดเด้งครับ มาครับเรามาดูเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับตัว main ของผมก็ Perospero นะฮะอ้าวไคโดโอ้โหตีอย่างดุดันนะฮะทำให้เขาวิ่งเร็วขึ้นไงการที่เขาตีแบบนั้นน่ะส่วนเราจะตีหรือไม่ตีไงแม่งก็เดินช้าอยู่แล้วนะครับแล้วโบอาของเขาก็มาแย่งธงกลางไปนะครับเราจะปล่อยไปเหรอโอ้โหเขาหลบเราได้เขาหลบได้ก็เจออีกอันหนึ่งเข้าไปเซ เราก็เจอของเขาเหมือนกันครับเรากลายเป็นหินเขากลายเป็นลูกกวาดนะครับเรียกง่ายๆว่าแลกหมัดกันนะครับแล้วเขาออกไปนอกธงนะฮะเราก็ดึงธงนะครับเขาน่าจะหาจังหวะโจมตีแล้วแหละเฮ้ยเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วโอ้โหเวรกรรมเรา กดหลบพลาดนะครับ แต่โบอาจะเอาใช่ไหม ยอมได้ เจอแช่เข้าไปซะหน่อยค้างเข้าไปเลยเอาเอาเอาแข็งอยู่แข็งอยู่แข็งอยู่ทุบแม่งเลยนี่โอ้โห โซโล อืม ตอนนี้มามา skill มาแล้วอ่ะเอาไงอ่ะเอ้ยเข้าไปในสิ่งในกำแพงก่อนหลบก่อนอ่ะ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 โอ้โหเขาก็รู้จังหวะว่ะเฮ้ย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 โอ้โห โดน Perospero โจมตีมานะครับเมื่อกี้นี้คือจริงๆโซโลฆ่าเราก็จริงนะแต่ว่าโดนหนักๆเมื่อกี้อ่ะคือไอ้ลูกที่ Perospero อ่ะ ยิงใส่เรามาเมื่อกี้ฮะ เราแช่เขาเขาแช่เรากลับนะฮะเวรกรรมมีจริงไม่มีโกงนะฮะตอนนี้โรเจอร์นะครับก็วิ่งเข้าไปแล้วครับเอาจริงนะท่าวิ่งโรเจอร์นี่โคตรน่าเกลียดเลยนี่ตอนเขาผลิตเกมนี่เขาคิดยังไงอยู่เนี่ยเบลลอสเบลลอสตัวเมื่อกี้ใช่ไหมนี่เลยเจอเข้าไปหน่อยโอ้โหโดนแม่งแช่อีกพระเจ้าอือหือไปรถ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 เจอคามุซาลิเข้าไปหน่อยโอ้ยยังไม่ตายอีกเว้ย แม่งอึดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบอา perfect dodge แล้วเอาดิเอาดิเอายังไงวะโอ้โหแม่งทับเราว่ะไม่ใช่เล่นๆนะฮะ Perospero ผมจะบอกเลยนะว่าแม่งเจ๋งจริงอ่ะโอ้โหเลเวลเขาสูงกว่าเรานิดเดียวเองเราเลเวลเจ็ดสิบเก้าเขาเลเวลแปดสิบเอ็ดไม่เป็นไร Perospero เราก็มาลงสนามใหม่ฮะเตรียมป้องกันนะครับและธงกลางธงกลางมีบิ๊กมัมทีมเรายืนอยู่นะฮะแล้วบิ๊กมัมก็ออกไปจากธงกลางเอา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 เมาโก้เหรอนี่นี่แช่แม่งเลย มันติดบอกว่าโอ้โหแม่งไม่ติดว่ะเฮ้ยไม่ติดก็นี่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 ติดว่ะติดว่ะติดว่ะโอ้เป็นไงเป็นไงพอติดปุ๊บก็ฝอยทันทีครับตอนแรกก็มองไม่เห็นหรอกครับว่ามันติดหรือไม่ติดโอ้โหตอนนี้ว่างอ่ะว่างเราก็ดึงเดเราดึงได้อะดูใน minimap นะครับตอนนี้เขาก็เริ่มมาจากฐานเขาแล้วเราก็จะเริ่มวิ่งจะมาหาเราแล้วแต่ไม่ทันหรอกโซโลโซโลมาทำไมอะโถแช่แช่ไม่ทันนะครับโซโลเขาออกอาวุธเร็วกว่าเราออกอาวุธเร็วกว่าแต่อันนี้ก็ต้องทันแล้วว่ะทันแล้วว่ะวิกมัมก็มาช่วยเราก็ช่วยอะเอาไหมอะโซโลนี่เดี๋ยวสร้างโล่สร้างกำแพงขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จะไปสิงในกำแพงนะ <laughs> โคตรปลอดภัยเลยสิงในกำแพงนี่เป็น safe haven เลยนะฮะเอาโซโลโซโลโอ้โหจะปล่อย skill ใส่เราอะไหมไหมทำไมทำไมโดนทับไปอีกทีนึงเซ่โดนทับอีกทีนึงก็ตายแน่นี่แน่ เอาเอาไปรถไปโลมาแล้ว มาดวลกันเลยตัวเดียวกันก็มาดวลกันแต่คือของเขาเลเวลต่างกับเราแค่สองเลเวลแต่ของเขาปลดล็อก trait สองแต่ของเรา trait สองยังใช้ไม่ได้ฮะสุดท้ายคือเราก็ชนะไปนะครับ เอ็ม วี พี ก็ให้คุณเช็คเมทไป แล้วเรามาดูสกอร์กันดีกว่าโอ้โหโจ๊กเกอร์โลนะฮะแต่โจ๊กเกอร์ก็ฆ่าได้สามคนนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ Perospero กับเลเวลเจ็ดสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่านะครับ โดยในเกมนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันที่ด่าน Ruins of Shandora นะฮะโดยตัว main หลักของผมก็จะนำด้วย Perospero เช่นเคยนะฮะ ตัวของเรานะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นสาย Attack แต่ว่าผมมองแล้วยังไงคิงฝ่ายตรงข้ามอ่ะเขาจะต้องบินมาดึงธงกลางแน่นอนและเขาเร็วกว่าเรา เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมทำได้ดีที่สุดก็คือผมอยู่ห่างๆแล้วก็ตั้งหลักก่อนและโซโลด้านขวาเราก็โดนไปเดไม่รู้โดนหรือไม่โดนแหละแต่ไอ้คิงตอนนี้อ่าเขาก็หนีเราไปนะฮะแต่ผมว่าเขาไม่ได้หนีหรอกครับเขาพยายามตั้งหลักดูก่อนว่าเราจะทำอะไรมานะฮะแล้วว่า โดนโฉบไป คิงก็ไปที่ธงสองของเรานะครับตอนนี้เราก็มองเห็นหนวดดำอยู่นะครับหนวดดำปล่อย skill สองนะฮะ อ้าวเราขอ survey ดูก่อนอ้าวหนวดดำปล่อย skill หนึ่งก็เท่ากับว่าถ้าสมมติว่าผมวิ่งไปตอนนี้หนวดดำอ่ะเขาก็จะไม่มี skill ปล่อยใส่ผมอย่างแน่นอนโอ้โหแล้วผมก็เสีย skill อะไรแบบฟรีๆเนี่ยมือลั่นอ้าวเจอบิสกิตกับหนวดดำมาเลยสองเด้งสร้างกำแพงขึ้นมาสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วก็ไปขอหลบอยู่ในกำแพงก่อนแล้วเราก็หลบมันจะซอยเรามันจะซอยเราใช่ไหมมันซอยเราเราก็แช่มันเราแช่มันเราติด boost เราไม่กลัวใครอยู่แล้วตอนนี้เราติด boost เอาไงโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูกลัวก็ได้ คือผมใช้เวลาในธงสี่เยอะเกินไปไงจนหนวดดำเขารี skill ของเขาอะเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร โรเจอร์มาใหม่นะฮะ เปิดเกมมาใหม่ของโรเจอร์ก็เจอสไปเดอร์แมนนะฮะเมื่อกี้นี้ <laughs> จริงๆก็คือโดฟามิงโกเนี่ยแหละอ้าวแล้วบิสกิตเขาก็เข้ามาที่ธงกลางแล้วแล้วเราโอ้โห แม่งเอ้ยโดนซากปรักหักพังหล่นทับหัวนะแล้วหนวดดำโอ้โหแม่งอือแม่งสองรอบแล้วนะไอตัวนี้เอาล่ะผมมั่นใจอย่างหนึ่งนะตอนนี้ skill สองของเขาอ่ะเออกำลัง cooldown อยู่อ้าวแล้วเขาปล่อย skill หนึ่ง skill หนึ่งแล้วก็คามุสาเร่ไปเลยโดนแบบวะเนี่ยหายไปไหนวะเอาหายไปไหนหายไปไหนโอ้เจอแล้ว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 เฮ้ยมันมันรี skill เร็วจังวะโอ้ยโอ้โห แม่งหลับเลยราชาโจรสลัดกู เจอหนวดดำไอ้นี่สองรอบแล้วนะ ผมจำชื่อคุณได้แม่นเลยหนึ่งสองสามสี่เนี่ย Perospero ปะเดินตามเพื่อนๆปะ เราจะเข้าไปสู่ธงกลางนะครับธงกลางตอนนี้เราเห็นคิงเพื่อนเราอยู่นะฮะเอาแล้วเราต้องตัดทางขวางทางหนวดดำไว้ก่อนขวางทางหนวดแล้วก็มาสร้างกำแพงขึ้นมาเลยแช่แข็งเลยโดนไปเด็แข็งหูคูแข็งไปหมดโอ้ยหนวดดำก็แข็งด้วยเอาเอาตีตีตีเดี๋ยวโอ้ยดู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 โป้งโอ้โห มึงสามรอบแล้วไอ้หนวดดำตัวนี้ไอ้หนึ่งสองสามสี่โอ้โห นี่คุณมีความแค้นอะไรส่วนตัวกับผมไหมเนี่ย แต่ไม่ใช่ปัญหาตอนนี้โรเจอร์ก็วิ่งเข้าไปแล้วในช่วงท้ายๆของเกมเลยนะฮะเราก็แอบเติมธงนิดนึงโอ้โหนำไปสี่หนึ่งแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็อ๋อธงสองว่าต้องอ๋อธงสามเรามาช่วยเพื่อนเพื่อนกันก่อนมาหนวดดำมาหนวดดำมาโอ้จะดูแล้ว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 โถโถ ยฟาดไม่ทันถ้าฟาดโดนเมื่อกี้นี้หนวดดำนี่หลับไปแล้วนะเนี่ยบอกเลยอือหือฆ่าเราทั้งสามศพทำไปได้ คือ มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงบ้างโอ้โห ตำแหน่งนี้ไม่มีใครแซงหน้าโจ๊กเกอร์ไปได้ตำแหน่งโหลของทีมนะครับขอบคุณทุกคนที่แบกนะครับ อ่าแล้วเราก็มาสู่เกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ใช้ตัว main เป็น Perospero เหมือนเดิมฮะ แต่รอบนี้เรามาอยู่กันที่เกาะเงือกนะครับแล้วก็คิงบินมาอย่างรวดเร็วมากเลยมาโฉบธงกลางนะครับแต่ไม่ใช่ทีมเราไงคิงตัวนั้นนะ โอ้โหตรงนี้ตรงกลางนะครับเรามาช่วยเพื่อนยามาโตะก่อนอือหือแล้วเราก็มาเชียร์เคียงนะฮะเปโรริเกือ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 คือผมโคตรชอบเสียงมาเลยนะเนี่ยคือแบบเสียงโคตรกวนตีนนะ <laughs> คือหน้าตามันก็กวนตีนแล้วไงแต่คือเสียงมันก็กวนตีนนะครับเปโรริก็ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ รอดูข้างบนนะฮะป้าเขาก็เติมธงธงสี่อ่ะอ่ะเอาเนื้อธงสี่แล้วกันแล้วใครโดตีอะไรเนี่ยใครโดตีอะไรเนี่ยแช่แม่งเลยแล้วก็ตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วก็โดนโดนโดนไปเด้อเปโรริเกือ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 โอ้โห ไคโดอีกร่างนึงครับมาใส่ Recovery Block เรานะฮะแล้วก็ขอแช่หน่อยโอ้โหเขาหลบได้เขาหลบได้แต่ว่าหลบอีกทีนึงเราไม่ได้หรอกนี่แช่รอบสองรอบสองแล้วก็ตีตีโอ้โหตีเหมือนสกิดมันนะฮะปามาช่วยหน่อยเร็วเราเลเวลเจ็ดสิบเก้าเองป่วนได้อย่างเดียวตอนนี้ขอไปสิงกำแพงก่อนหลบก่อนหลบก่อนอ่าฮะโอ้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 โห โดนโซโรจัดการไปนะฮะเมื่อกี้นี้ป้ามาช่วยแก้แค้นหน่อยเรียบร้อยครับแล้วก็ป้าก็ช่วยแก้แค้นให้กับผมครับตอนนี้ราชาโจรสลัดถึงคิวของนายแล้วโกโรเจอร์ก็วิ่งไปอย่างรวดเร็วนะครับติด boost อยู่ด้วยนะฮะตอนนี้มองไปไกลๆก็เห็นยามาโตะกำลังดึงธงสี่อยู่ครับจะได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้โอ้โหเขากันได้ครับตอนนี้ธงกลางธงกลางเจอหน่อยนี่ป้าเหรอ อ่าเตรียมเตรียมเตรียมง้างและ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  นี่นี่นี่ โดนไปสองหมื่นเจ็ดนะโซโลอ้าวอ้าวอ้าว มีปาดมีปาดวะมีปาดวันโซโลเหรอเอาไงอ่ะอ้าวโหตะลุมบอลตะลุมบอลเอาแชงแชงแชงโอ้โหแม่งฟันไม่เลี้ยงเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหให้ป้าจัดการป้าจัดการไปอย่างง่ายดายนะฮะตอนนี้เรียบร้อยครับตอนนี้กลางว่างนะฮะข้างบนก็แอบชุลมุนกันนิดนึง เอาเอาไคโดกระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้วฟันแม่งเลยโอ้โหแม่งสวนแล้วกลับทีเดียว น็อกนอนเลยครับหลับเลยครับผม music stop ทันทีนะครับเกือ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 มาแล้วมาแล้วเปโรรีจะมาแย่งธงเราเหรอ อ้าวไคโดเราก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ คุ้มกันก่อนคุ้มกันก่อนอ้า ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ไม่มีอีกตัวหนึ่งมานะฮะ อือหือเหมือนกับว่ามาให้ทีมเราฆ่านะครับ เอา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 จะไปดึงธงอีกธงหนึ่งเหรอโอ้ยไคโด โอ้ยแย่ละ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 เหลือเวลาอีกสิบสองวิเฮ้ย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 โอ้ยฮาคุบะช่วยไว้นะฮะ คนบ้ารูปหล่อนะฮะแล้วเราก็ลงมาธงกลางช่วยคุ้มครองหน่อยอย่างน้อยถ่วงเวลาก็ดีสามสองหนึ่งแล้วก็ชนะไปนะฮะ ติด Recovery Block ด้วยฮะ โอ้โห ทีมเรางวดนี้นี่แบบช่วยกันดีมากครับ ลองดูนะครับโจ๊กเกอร์จะครองตำแหน่งได้ไหมฮะ แมตช์นี้นะฮะ ขอดูก่อน อ้าวโอ้โห ตำแหน่งนี้ไม่มีใครแย่งโจ๊กเกอร์ได้จริง ๆ วะ <laughs> คือมันไม่ใช่อะไรที่มันน่าภูมิใจนะ เอาละครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แต่ก่อนจากกันนะครับ ผมมีโฆษณาเกมใหม่ในช่องผมมานะครับ นั่นคือเกม Hogwarts Legacy นะครับ ซึ่งเป็นเกมใน พี เอส ไฟว์ นะฮะ ซึ่งผมกล้าพูดเลยครับ สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับอันนี้ โดยในหมวดเนื้อเรื่องนะครับของเกม ผมก็จะพากย์เสียงให้ทุกคนดูและเข้าใจประกอบกับความบันเทิงนะครับ ส่วนหมวดต่อสู้ ผมก็จะพากย์เหมือนผมพากย์เกม One Piece Bounty Rush นั่นแหละฮะ รับรองนะครับ สนุกจุใจแน่นอนครับ และก่อนที่จะจากกันจริง ๆ คลิปนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nocturnal Studio ด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย